สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับบ่าวอ๋องอีสานบ้านโพนทองเด้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้บ่าวอ๋องสิพาพี่พาน้องมาหาใส่ ตุ้มกุ้งคือเก่าพี่น้อง ครับมาหาใส่ตุ้มกุ้งคือเก่า สิหมานสิ ได้กินบ่ดอกพี่น้อง บ่าวอ๋องว่าสิใส่จักสองหลังพี่น้อง โอ้ย ทางก็ยากพี่น้องน้ำมันท่วม รถก็แล่นวุ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ย บ่าวอ๋องสิหาหม้องทำเลใส่ดีๆพี่น้อง นี่ป่าเก่าที่เคยมาแล้วพี่น้องครับ บ่าวอ๋องสิใส่มุมนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อหลังหนึ่ง ครับสิใส่นี่เลยอีกหลังหนึ่งบ่าวอ๋องก็สิไปใส่พู้นฝั่งพู้น ฝั่งที่บ่าวอ๋องถืกคักๆพี่น้อง มื้ออื่นเช้าจั่งสิมายามพี่น้อง ใส่นี่แล้วพี่น้องเอ้ย หาหยังปกไว้พี่น้อง หาหยังปกหาหยังเต็งไว้ ว่าซั่นมันสิปลิว เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ เหลืออีกหลังหนึ่งพี่น้อง เหลืออีกหลังหนึ่งครับพี่น้องครับใส่นี่หลังหนึ่ง อีกหลังหนึ่งก็สิไปใส่ฝั่งพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับอีกหลังหนึ่งก็สิใส่นี่แหละพี่น้องหม้องเคยได้หลายๆ หม้องเคยหมานหม้องเคยได้หลายพี่น้อง ใส่ก็สิใส่ลี่ๆแหน่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นเห็นเพิ่น สิว่าของเพิ่น แต่มาลุ้นนำบ่าวอ๋องมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ มันลงไปพุ่นบ่ได้พี่น้อง ลงไปเลิกบ่ได้ติล่ะ ใส่บ่ได้พี่น้องต้องหาหม่องเป็นแปลนดีๆ หยังน้อมาเต็งจั่งซี้อยู่พี่น้อง บ่ซั้นล้มแท้ๆ ต้องหาหยังเต็งไว้พี่น้องว่าซั้นล้ม โอ้ย ใส่บ่ได้ดอก นี่แหละพี่น้องเอ้ย ใส่เลิกๆบ่ได้ก็ใส่มันตื้นๆนี่แหละ อย่ามาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเช้าสิได้บ่ ภาวนาแต่อย่าให้พี่น้องเพิ่นมาเอาล่ะ ถ้าพี่น้องเพิ่นมาจับก็เรียบร้อยล่ะ หายทั้งตุ้ม ครับ เดี๋ยวลุ้นมื้ออื่นเช้าครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามสายๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ หลังจากเลิกงานมา พาพี่พาน้องมายามตุ้มกุ้งคือเก่าพี่น้อง หลังจากใส่ไว้มื้อวาน ยังเหลืออยู่ตัวนี้ ว่าแม่นพี่น้องสิเอาไปเบิดแล้ว มันสวยแฮงแล้วพี่น้อง 3 โมงแล้ว ปาด ปลามาเฝ้าเต็มเลยพี่น้อง ปลาน้อยมาเฝ้าอย่างหลายเลย เทิงบักหอยเทิงปลาเลยพี่น้อง แม่นออกเบิดแล้วบ่กุ้ง เอา พอได้อยู่พี่น้อง มันๆอยู่ครับ หุ่นโดดออกก็มี เอา เดี๋ยวไปสรุปยอดอีกทีหนึ่งพี่น้อง ครับพี่น้องครับ ต่อด้วยหมายสอง โอ้ น้ำขึ้นตัวนี้ น้ำขึ้นหลายเติบ โอ้ ทางพุ่นเพิ่นตกปลาบ่ น้ำขึ้นหลายเติบตัวนี้พี่น้อง เอา ตั้งไว้นี่ก่อน <sighs> โอ้ได้พอได้อยู่พี่น้องปลากับเขาปลาขี้เดือด ปลากระดีนั่นเองพี่น้อง ปลานิลหน่อยขึ้นหัว เต็มเลยพี่น้อง เนาะ อันนี้จุดมุ่งหมายเฮามาหา อันนี้ มาหากุ้ง ขามน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย เอาปลาเขาดงแล้วพี่น้องไป หอดแล้วครับพี่น้องใส่ไว้นี่วัน ตั้งกล่องเลย อึบ ได้บ่ นี่ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่อ้วนเลย ไปพี่น้องไปสรุปยอดกันครับ <sighs> ก็ได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แต่ตัวใหญ่พี่น้องเห็นบ่ดอก พี่น้อง ครับเดี๋ยวไปสรุปยอดกันครับ เหยื่อมื้อนี้มันเป็นเหยื่อตกปลาเลยพี่น้อง เฮ็ดไปตกปลามื้อนั้นมันเหลือก็เลยเอามาใส่ตุ่มกุ้ง บ่ค่อยเข้าสู่เหยื่อห้ำบ่ได้ ห้ำผสมหัวอาหาร ครับเดี๋ยวสรุปยอดน้ำกันพี่น้อง ครับพี่น้องครับมาหอนมองหอนบอลแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับเดี๋ยวบ่าวอ๋องสิเทให้พี่น้องเบิ่ง สองตุ่มพ่อมื้อนี้ ไอ้ไส้เพิ่นมาถ่าแต่ตี 5พี่น้อง เพิ่นว่าแต่ บ่าวอ๋องสิออกกามาตี 5แต่ละบ่แม่นครับเฮ็ดโอฮอด2 โมงครับ ซ้ำกำลังมีโอเฮ็ดพี่น้อง ครับ เพิ่นอยากกินกุ้งหน้าไอ้ไส้เพิ่นห้องข้างๆครับเดี๋ยวเทให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับไปลังแหลกกันเลยครับ เหยื่อ ตกปลานี่บ่ค่อยหมานปานใดพี่น้อง แต่ก็ได้หลายอยู่ครับ มีตัวใหญ่ พอลงให้เบิด อย่าให้เหลือ นี่ บีบลงๆพี่น้อง โอ้ยต้องเอาอันนี้ออกแล้ว หัวอาหารมันทับใส่ปั่นบักใหญ่แล้วพี่น้อง ยันบ่เข้า ทั้งสองเลย สิแล้วพี่น้องเอ้ยการหาอยู่หากิน ของคนอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ครับพอบ่ได้ซื้อเขาพี่น้องพอได้กับเขาไป ขาบไปพอเลี้ยวขาบไปพี่น้อง หาได้ก็ได้กินเลยพี่น้องหาบ่ได้ก็ได้ซื้อเขาพี่น้องเอ้ยได้จกเงิน ถือฮอดปลากระดีพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไปให้อ้ายเพิ่นคัดเอาเองเพิ่นออกพี่น้อง เพิ่นอยาก ถือหลายอยู่พี่น้อง ตัวงามครับ ตัวงามใสๆพี่น้องตัวใหญ่ๆพร้อม ของก็ย้อนแสง ตัวงามๆเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเอา ตัวนี้เอาให้อ้ายใส่เพิ่นพี่น้อง ครับก็คือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ๋องในเด้อพี่น้องเด้อ ครับสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเบิ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับหาอยู่หากิน แบบอีสานบ้านโพนทองเนาะพี่น้องเนาะ ครับได้ก็จั่งได้กินบ่ได้ก็ได้ซื้อเขาพี่น้อง ครับคลิป ติดตามเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปหน้าคลิปหยัง ของบ่าวอ๋องสิเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งสร้างสรรค์ผลงานดีๆอันใดบ่ดีก็คอมเมนต์เว้าได้เด้อพี่น้องเด้อสิได้ปรับปรุงและแก้ไขเฮ็ดให้มันดีขึ้น ครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับสวัสดีครับผม